สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพ่อมดลูกหนังนะครับผมก็วันนี้นะครับก่อนจะไปวิเคราะห์การลงทุนนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ @liga911 ครับหรือกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับมีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์นะครับผมรับค่าคอม สูงสุด 1% จากยอดเล่นของเพื่อนที่ชวนมานะครับผมสร้างรายได้หลักแสน วันนี้การวิเคราะห์การลงทุนที่น่าสนใจผมขอยกให้ AS Roma เปิดบ้านรอการเยือนของ FCR Crew นะครับผม ก็เป็นโรม่าแล้วที่เปิดบ้านต่อ 1.5 โรม่าในบอลยุโรปนะ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ทำได้ดีมากเลยทีเดียวผมเชื่อว่าวันนี้โรม่าเล่นในบ้านน่าจะเอาอยู่นะครับด้วยราคาต่อ1ควบ1ครึ่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ1ควบ1ครึ่งนะครับ ก็เป็นราคาที่กำลังสวยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์การลงทุนมากกว่าการพนันให้กดติดตามช่องพ่อมดลูกหนังเอาไว้ได้เลยนะครับ มีทั้ง YouTube และ Facebook และ Line @VIP นะครับผมก็ก่อนจากกันนะขอบคุณสปอนเซอร์ @liga911 หรือกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีโปรโมชั่นลิงก์รับทรัพย์รับค่าคอมสูงสุด 1% จากยอดเล่นของเพื่อน สำหรับวันนี้พ่อมดลูกหนังขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ